สวัสดีจ้ะเฮีย ของที่ฉันสั่งไว้ได้ยังจ๊ะ
อ๋อ ได้ละเฮียเตรียมมาให้เรียบร้อยละไป
เฮ้ย หยุดนะนี่คือการปล้น
เออ
ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะ
อ๋ออ๋อ
เออแอน
เป็นไรวะ
แอนเป็นไรอ่ะ
ฉันปวดท้อง
แอนแอนเป็นไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยแอน
อ๋อ
ใจเย็นนะ
โถ่ย
เฮียช่วยฉันด้วยฉันไม่ไหวแล้วเฮีย
แล้วจะให้เฮียทำไงดีอ่ะ เอางี้เดี๋ยวเฮียไปเรียกรถพยาบาลดีไหม นะรอแป๊บนึงนะ
ฉันว่าไม่ทันแล้วเฮียลูกฉันกำลังออกมาแล้วเฮีย
ใจเย็นๆใจเย็นนะแอน โอ้
อ๋อ ฉันปวดท้องลุง
เออเออเออเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นไรนะ
อ๋อลุงฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วลุง
เอาไงดีวะ ทนอีกนิดนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยอ่ะ นี่นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคุณใจเย็นสูดหายใจเข้าลึกๆส่วนคุณไปหาผ้าห่มหมอนรองหัวผ้ายางหรือผ้าสะอาดสะอาดอะไรก็ได้ อ๋อ ผมขอถุงมือยางด้วยนะ เอา รีบไปสิคุณ
เออเออแอนแอนทำใจดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมานะ
ไม่เป็นไรนะคุณ ไม่ต้องห่วง ผมเคยทำคลอดฉุกเฉินมาก่อน คุณไว้ใจผมได้
โอ๊ย โอ๊ยคุณช่วยฉันด้วย
ใจเย็นคุณ
ฉันปวดท้องช่วยฉันด้วย
เฮียได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว
ใจเย็นนะคุณ
ฉันปวดท้อง เฮียฉันปวดท้องช่วยฉันด้วย
ขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยลูกฉันจะกำลังจะออกแล้วเฮีย
คุณช่วยพยุงผมหน่อย ผมจะปูผ้าเพื่อรองเด็กตอนคลอด
ยกขึ้นนิดนึง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ได้เอาถุงมือยางมาให้ผมไหม
อ๋อลืมไป
โอ๊ย
เอาแหละทีนี้คุณช่วยชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นให้ผมนะ
ใจเย็นนะ
คุณตั้งใจฟังนะ ตั้งสติเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามคุณหายใจเข้าลึกๆจากนั้นไปเลยนะคุณโอเคไหม เอาละหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะคุณ
อีกทีอีกที
หนึ่งสองสาม
ทำไมยังไม่ออกอีกวะ
ผมว่าคุณไปโทรตามรถพยาบาลดีกว่านะ
เออสิลืมไปอ่ะ เดี๋ยวมานะ
ฉันปวดไม่ไหวแล้วคุณ
อดทนไว้นะคุณ
ฮัลโหล โรงพยาบาลใช่ไหมครับ เออ ช่วยส่งรถพยาบาลมาหน่อยได้ไหมครับที่หมู่บ้าน บี เอส ซี ร้านชำซอยสามนะครับ ใช่ครับคือคือมีผู้หญิงปวดท้องคลอดอยู่นะครับ ตอนนี้จนกำลังทำคลอดให้อยู่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เออคุณอย่าถามอะไรมากได้ไหมครับช่วยส่งรถพยาบาลมาเดี๋ยวนี้ด่วนเลยครับ ครับ
โอ๊ย
ไว้ทีหลังก็ได้ปะ
โอ๊ยฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
หัวเด็กโผล่แล้ว อดทนไว้นะคุณ รอบนี้ผมขอให้คุณออกแรงเบ่งเต็มที่เลยนะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บไม่ไหวแล้ว
คุณต้องทำได้เชื่อผมสิคุณตอนนี้ความหวังของลูกคุณอยู่ที่คุณแล้วนะ
โอ๊ย โอ๊ย
ดีมากคุณใกล้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไงบ้างคุณ
คุณมาก็ดีแล้ว ช่วยพยุงหัวเธอขึ้นหน่อย
พยาบาลครับทางนี้ครับ ใจเย็นนะพยาบาลมาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ทันแล้วค่ะลูกฉันจะคลอดแล้วโอ๊ย โอ๊ยต่อแล้วค่ะคุณ
เอาล่ะ งั้นรอบนี้ผมขอคุณเบ่งสุดแรงเลยนะเบ่งยาวๆเลยนะคุณไหวไหม
ไหวค่ะฉันต้องไหวอยู่แล้ว
งั้นเริ่มเลยนะ
เดี๋ยวฉันขอหายใจก่อนคุณ เอาเลยค่ะ
งั้นผมนับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่เป็นไรแล้วนะแอน
ลูก
คุณกับลูกปลอดภัยแล้วนะครับ โอ้ย
เออคุณพยาบาลผมฝากแม่กับเด็กด้วยนะ เดี๋ยวก่อนสิคุณ นี่คุณจะไปไหนอะ
ผมจะกลับบ้าน
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วยนะ ที่อุตส่าห์มีน้ำใจช่วยเธอกับลูกทั้งสองคนน่ะ ทั้งที่คุณเป็น
ทั้งที่ผมเป็นโจรจะมาปล้นร้านคุณน่ะเหรอ ไม่รู้สิ จริงๆผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครหรอก ผมแค่อยากได้เงินเฉยๆผมก็ไม่อยากทำผิดแบบนี้หรอก แต่โลกใบนี้มันโหดร้ายกับผม ผมเลยจำเป็นต้องทำแบบนี้
คุณ ถึงแม้โลกใบนี้มันจะโหดร้ายนะ แต่คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนร้ายก็ได้นี่
สวัสดีครับ ผมได้รับแจ้งเหตุจากผู้หวังดี บอกว่ามีชายสวมไอ้โม่งสีดำบุกเข้ามาร้านขายของชำ คาดว่า น่าจะเข้ามาปล้นเงินนะครับ เอ่อไม่ทราบว่าตอนนี้ ผู้ร้ายอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ คนร้ายคือ
เออคุณตำรวจครับ ผมว่าน่าจะเป็นการเข้าใจอะไรผิดกันมากกว่าครับ
คุณ
อ้าวเหรอครับ แน่ใจนะครับ
แน่แน่แน่ใจครับ
เอ่อข้างในเกิดอะไรขึ้นครับ
เออคือมีผู้หญิงครับมาคลอดลูกกระทันหันนะครับแต่ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วครับ
อืมงั้นดีเลยครับ ผมจะได้สอบถามพยานเพิ่มเติม ถ้างั้นผมรบกวน ผมขอเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อ๋อแล้วก็พวกคุณสองคนเชิญตามผมมาด้วยนะครับ คุณครับ เดี๋ยวผมช่วย
ค่อยๆครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
ผมได้รับแจ้งเหตุจากผู้หวังดี บอกว่ามีโจรเข้ามาปล้นร้านขายของชำอะครับ ผมเลยเข้ามาเช็คให้แน่ใจ
เออ
ถ้ามีอะไรอ่ะ คุณบอกผมได้นะครับ ผมเป็นตำรวจ คุณไม่ต้องกลัว แค่คุณตอบมาว่า มีการปล้นในร้านจริงๆหรือเปล่า
ฉันก็ไม่เห็นมีโจรที่ไหนเลยนี่คะ เห็นแต่ฮีโร่ที่มาช่วยฉันกับลูกไว้ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆนะคะ คุณเป็นคนดีมากๆเลย
โอเคครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับทุกคน
ทำไมพวกคุณสองคนถึงช่วยผมไว้ล่ะ
ก็เหมือนกับที่คุณเปลี่ยนใจมาช่วยฉันกับลูกไว้แล้วค่ะ ความจริงเนื้อแท้คุณเป็นคนดีนะคะ แต่ฉันคิดว่าคงมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจทำแบบนี้
โลกเราเนี่ยมันก็ยังมีด้านดีอยู่นะ ยังไงคุณก็อย่าหันหลังให้กับความดีนะครับ
ผมต้องขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ฉันต่างหากค่ะ ที่ต้องขอบคุณคุณ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันกับลูกอาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะ คุณหมอเป็นฮีโร่มากกว่าหมอกับเป็นคนร้ายนะคะ